อ่ะสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนพบปะกันกับช่องบุนส่งเลาะกินเฮาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มีข่าวดีจะให้พี่น้องมาดีใจนำเฮาเนาะพอดีมี เอฟ ซี จาก ยู เอส เอ ซื้อหน้าเนาะพี่น้องกับหมู่คู่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อรถถีบให้กับเลอเตอร์อยู่บางบันดงหมักไฟพี่น้องเมืองจำพรเอ่อดงหมักไฟนี่เมืองไซภูทองเนาะพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตคือกันกับเฮานี่แหละพอดีบังเอิญเฮาก็มาซ่อมรถเนาะพี่น้องรถก็เพเพ เมื่อยแต่เพสร้างแปลงจนบ่อยากได้แล้วล่ะ และบัดนี้ที่นี่เรามานั่งเห็นอันแต่เก่าน่ะเห็นแต่เลอเตอร์เพิ่นน่ะมาขอเอาเงินน่ะมาแปลงรถเนาะพี่น้องนี่รถเพิ่นรถเลอเตอร์บัดที่นี่แหละพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีจาก ยู เอส เอ เพิ่นเพิ่นน่ะจะซื้อรถให้คันใหม่ไปลุ้นนำกันพี่น้องไปเบิ่งถ้าเลอเตอร์ได้รถใหม่นี่เลอเตอร์สิเป็นสิมีอาการแบบใดพี่น้องจะไปออกพาออกคันใหม่เลยมื้อนี้เนาะเฮาก็สิเว้าว่าอ่าเปลี่ยนคันเก่าจากอ่าสิเปลี่ยนคันเก่ากับคันใหม่หรือสิเอาคันเก่า ใช่เพิ่นเลือกว่าสิเอาคันเก่าหรือสิเอาคันใหม่เนาะอีต้นลาวเลอเตอร์นี่หลายผู้หลายคนก็จะบ่ฮู้เนาะเราเป็นคนบ้านดงหมักไผ่เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นก็จะเป็นอ่ามีอาชีพคือหมอดูกับอ่าเลาะนวดพี่น้องและบัดนี้ขี่รถออกมามื้อหนึ่งก็สิบกว่ากิโลแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะสิบกว่าหลักแล้วเราก็รถเพิ่นมาฮอดบ้านหลักสามเนี่ยก็ต้องแปลงแปลงทุกเทื่อที่มาเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าทาง เอฟ ซี จากอัน ยู เอส เอ เอื้อนาเพิ่นก็เลยรู้ข่าวก็เลยโอ้เอื้อยจะซื้อให้เด้อเพิ่นว่า อ่าเพิ่นเอื้อยสิซื้อให้อีต้นลาวหั้นเดะเพราะว่าเลาเป็นหมอดูที่กับหมอนวดที่แบบว่าบ่ได้เอิ้นราคาเนาะพี่น้องแล้วแต่ให้บางคนก็เอาปิ้งไก่ให้บางคนก็เอาหมากไม้ให้บางคนก็ย่อมือหาล้าๆก็มีบางคนก็ให้ห้าพัน สิบพันก็เลยว่าเฮ็ดให้เลาน่ะได้ได้อ่าอาชีพหนึ่งที่มาหาเลี้ยงครอบครัวสร้างครอบครัวสร้างเรือนสร้างชานก็ด้วยอาชีพที่ของเพิ่นมีนี่ล่ะแต่บัดนี้รถเพิ่นนี่ก็แต่กี้หั้นเขาเจ้าเลาเอาให้เพราะว่าขี่รถจักรก็ขี่บ่ได้พี่น้องเลาซัก ขี่รถถีบแค่แน่เจ็บก็สิบ่เจ็บหลายตามต้นตามโตนี่จะมีแต่บาดไปเบิ่งนำกันพี่น้องสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้รถเลอเตอร์อันนี้คือมีกระตานี่ก็คือว่าเวลาเมื่อกับหลังจากกลับจากอันการอันมาหาเงินหารับจ้างนวดแล้วก็จะใส่อาหารการกินนี่ก็เจ้าจะเอาให้เต็มนี่แหละพี่น้องเมื่อแล้วบัดนี้เออรถมื้อนี้ค่ะบี้แตกเพิ่นว่าเข้าร้านมาแล้วมาแปลงก็เลยว่าโอ้ติดต่อหาเอื้อนาจาก ยู เอส เอ เพิ่นเนาะเพิ่นเลยว่าโอ้จัดไปเลยเพิ่นว่าเอื้อยจะซื้อให้เพราะว่าแปลงรถแต่ละเทื่อก็เฮานี่แหละเอาให้พี่น้องแล้วบัดนี้คิดว่าปีใหม่ปีเหมือนก็อยากให้เอื้อนาเพิ่นได้ช่วยเหลือคนที่อยากสร้างอาชีพแต่พอได้เลี้ยงครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องไปกันเลยนี่เลอเตอร์กำลังหัดจ้างอ่านวดเนาะพี่น้องเนาะบริการนวดอ่ะเลอเตอร์ค่อยสร้างหั่นอันรถถีบเจ้าหันห่านเขาบอกว่ามันแปลงบ่ได้
โอ้เอาเดี๋ยว
เออบี้มันแตกไปหน้าก็บ่ได้ถอยหลังก็บ่ได้
นี่คือเลี้ยงกินเลยตัวที่พันที่กิน
เออซื้อแล้วเขาเปลี่ยนบ่ได้เขาบอกมันหมุนเบิดแล้ว
นี่โง่นี่พาแค่เนาะ
แล้ว แล้วสิเฮ็ดได้เมื่อบัดนี้ฮะ
โอเคคนมือลงตาดมแล้วเหรอ
แล้วรถถีบได้สิไปไว้ไส
ไม่ใช่ป้าขายเลยครับเอาให้คนเลยครับ
ฮะ
ขายให้คนครับ
สิขายให้คนเลยเบิดคันน่ะได้บ่สิบพันเนาะ
เด็กๆครับ หาพันอยู่หาพันเก้าพันเยอะ
เออ ห้าพันก็เอา
เออ
คันเท่าไดสิซื้อนี่
แล้วเอาเลย
ฮะ
เอาเลย
โตสิให้เต็งละล่ะ
โอ้ยโอ้ย
อันนี้อาชีพของเตอเนาะพี่น้องมาหาบีบหานวดหาคันเอา
เฮ้ยว่าห่างเฮ้ยเฮ้ยบัวห่างเฮ้ยคนเงี้ยมือบัวห่างห่างคันดูคันเลย
ฮะพี่น้องกำลังว่า อ่าเพิ่นยังบ่ทันรู้เนาะเดี๋ยวสิมีแนวเซอร์ไพรส์เพิ่น
กินบ้านใครใครที่เคยเลี้ยงห่างเฮา ไอ้เขาเว้ย
อันรถถีบหันห้าพันก็สิขาย
อืมเนี่ยเนี่ยจะเห็นเออเขาจะเห็นยังไง
หากมันหมุนเบิดแหละมันทั้งหน้า เออ ไปหน้าก็บ่ได้ถอยหลังก็บ่ได้
ใครให้เฮาตื่นมาไกลที่เคยเลี้ยงห่างเฮา
ตอนนี้มาตามหาเพิ่นเห็นอยู่ตลาดกำลังนวดอยู่
แล้วนั่งรถ
เมื่อเมื่อวานนี่หาสักอันบ้าหมูหาจักเถื่อวานนี่
หมอคือคือแค่ข้อหนึ่งวัน
เถื่อเดียว
เออนั่นแหละคนกินท้อ้ได้สามท้อ
โอ วานนี่เถื่อเดียวเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละอาชีพหนึ่งอาเตอร์มาจากอ่า
หนึ่ง ตีกับ เขาคือคนเมื่อลงตาดงได้ยังเลย
อัน มาจากอันบ้านดงหมักไฟเนาะพี่น้องเนาะหาบีบอาชีพ
ไปขายช่องบ้านมันขายได้ยัง ขาใส่
หาบีบหานวดพอได้เลี้ยงครอบครัวเราก็ได้
ขาใส่ ชักเอ้ยรถเติมเมื่อน้ำเด้อ
และ ตอนนี้พาเลอเตอร์มาเอารถถีบเนาะพี่น้องอยู่ห้านเพิ่นเจ้าของห้านเพิ่นว่ายอมแล้วว่าสอบบ่ได้บ่มีบ่อนแปลงได้เลยว่าซั่น
มันมันมันบ่มีเครื่องมัน
นี่ เออบ่มีเครื่องบ่มีหยังมันเลย
เรียนว่าที่ยาก
คือว่าหมุนแห้งแล้วเนาะ
รถยากกว่าไม่เขาคือ
มันก็ตกตลอดแหล้ว
สิเฮ็ดอะไรอันนี้หาเอาไปขายเป็นเศษเหล็กบ่หรือว่าแนวใดเพราะว่าห้านเขานี่แปลงบ่ได้แล้ว
ซื้อนี่ไหมนี่ซื้อนี่มาใหม่นี่
หมุนเบิดเลยแล้วว่าแปลงบ่ได้เลย
ซื้ออะไรมาใหม่
เออมันสูบโซมแห้งนะตอนนี้ว่าจะเดินทางไปซอยเพิ่นบ่รู้แนวใดไปลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องเฮาสิพาเพิ่นไปไส
หนาวหนาวว่า
เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเบิ่งเลอเตอร์ ตอนนี้พาเลอเตอร์มาฮอดร้านขายอ่ารถถีบแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเลอเตอร์นี่ยังบ่ฮู้หยังเลยเนาะว่าสิมีการอันผู้ใหญ่ใจดีซื้อรถคันใหม่ให้อ่ะพี่น้องมาลุ้นนำกัน อันถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจะซื้อรถถีบคันใหม่ให้เจ้า เจ้าสิดีใจบ่
คนใหญ่เลย
เอาผู้ใหญ่ใจดีสิคนใหญ่ได้ผู้ใหญ่ใจดี
แต่ที่โฟเลยของโฟเลยของชายโฟเลยเหรอห้องโฟเลยห้องโฟเลยของใหญ่
ฮะ อีหยังก็ ผู้หญิง
ยิงห้องใหญ่เลยห้องห้องใหญ่แล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีจากยู เอส เอ ผู้เพิ่นสิซื้อให้เจ้านะ
ห้องใหญ่ห้องคนขันไว้ห้องได้
เพิ่นก็ยังยะย้ำออกมาอีกว่าให้ซื้อคันดีๆเด้อให้เจ้าฮะ
เขาด่าแล้วเร็วด่าเลย
บ่ได้ซอกตอนนี้ติ
เฮ้ย
ฮะ
ไก่เลยอยู่ไก่เลย
พอเพิ่นดีใจ ฮะ
อยู่ไก่เลยแล้ว
โอ้เราอยู่ ยู เอส เอ พู้นอยู่ต่างประเทศพู้น
มือมือเขามาเร็ว
ฮะ
ได้อยู่มือมาหาเจ้าเจ้าข้าวอยู่เรา
สิให้ไปส่งรถให้
เขาด่าเรา
เพิ่นสิซื้อให้มื้อนี้นี่
ไม่ชอบเราแล้วหรอเขาชอบเรา
สิไปจอบได้เราอยู่ต่างประเทศเจ้าสิไปหาเราแนวใดอะนะ
น่าลิสิโอ้ย
เอ้าดีใจอะนะ
เล่นเดี๋ยวขายสถานไว้อันที่ไม่เห็นแล้ว
อันนี้การน้ำจิตน้ำใจจากอานาจาก ยู เอส เอ ให้ได้บุญหลายๆเด้อเอื้อยตอนนี้ฮะผู้นี้ยังบ่ทันได้จักหยังขนาดเว้าก็ยังบ่เข้าใจเนาะเอาเบิ่งๆเพิ่นว่านะเพิ่นจาก ยู เอส เอ ผู้เพิ่นสิซื้อให้คันใหม่แต่เอื้อยเพิ่นก็เว้าว่าให้เอื้อยนะเพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อคันดีๆให้เจ้า
โอ้โห
เอ้าเอ้า <laughs> ความดีใจเนาะจากรถถีบห่างๆสิได้คันใหม่เด้นี่เตย
นี่น่ะเรา
อ้าว เอออย่าพาสอกตอนนี้ได้
หนาเรา
เออสิ
หนาเราใช้หนาเราหนาเรา
ฮะ น่ารักก็เป็นคนใจดีมีบุญ
เรื่องหนาเราเขาใช้หนาเรา
เออเบิ่งตอนนี้เลยแหละ
ไอ้พวกนี้
ไปเพิ่นให้เจ้าเลือกเอาไปแม่ไปเลือกเอา
โอ้ยเยอะจังเยอะ
<laughs> สิบ่หารได้ไปไปเลือกเอา
ใส่เราสินั่งกันไอ้พวกผม
ตอนนี้เลเตอร์กำลังมาเลือกรถเนาะฮะ
แม่ไม่กินกินเลย แม่ไม่กินน้องคงไม่กินเหรอน้องคงไม่กินน้องใส่ไอ้สั่ง
เออนี่ให้เจ้าเลือกรถคันใหม่ก่อนเจ้าเจ้าก็จังกลับไปเอาของอยู่ของกินมาตอนลูกตอนเต้าเจ้านั้น ยังห่วงของกินอยู่ห่วงมื้อนี้ดีใจละบ่ได้สัตว์ใหญ่ <laughs> โอ้ยเอ็นเลเตอร์อันอัน ตื่นเต้นมื้อนี้ เออแม่นสิพาหายได้หนีเด้อ
ว่าสิหายหัวมือว่าสิหายก็ไม่ใหญ่ไม่ใช่เขาว่าคือหายเนาะ
อ้าวแม่สิหายหายได้มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ข้อยเจ้าก็ว่าสิ แหน่ตกใจยันแม่หายไป
ไอ้หมู
<laughs>
ไม่ใช่เลยหายมา
ฮะ
ที่ว่าไม่ต้องมากันมากินแล้วหายของจริงเมียเราเจ้านี่แต่หนูเมียคือคือใคร
นี่ทางอาหารอาจีนอยู่รักษาสิบห้าเพิ่นขายถูกเด้อพี่น้องอ่าทุกอย่างเพิ่นก็ขายส่งเพิ่นก็เอานำแต่พันเจ็ดเนาะเอาบุญนำกันเพิ่นว่า ขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่
นี่ ขอบใจเด้อใหญ่เอ้ยจะทานเด้อจะหวีแห้งเด้อคำจะคูณเด้อ
อืม
เออมันถึงขาดต้องไปงองไงอยู่นอนเด้อจังดีเด้อ
อันนี้คำอวยพรจากเลอเตอร์เนาะ
อืม เฮ้ย หาเรียนหาบ่ได้มือไว้ซื้อยากินเท่านั้นขี่รถถีบมารู้จักคุณหายขี่แล้วตู้จักถักป้านั่นเราลิ้นแข็งกันใหญ่เอ้ย
เออ เออ ลิ้นแข็งบ่ อัน อยากปฏิเสธเนาะพี่น้องบ่อยากให้ขี่ว่าซั่นเนาะเนาะ
ใหญ่ให้มันระเบาให้
ขับขี่รถจักรก็
เบาให้
เวลาลิ้นมันแข็งแล้วก็มันจะควบคุมบ่ได้ถ้าเป็นรถถีบไคแน่เนาะจะเจ็บหน่อยหนึ่งคือขึ้นมึงดูขาให้
เออ เออคุณเบามือเขาคุณเบา
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่ เออก็จะเป็นว้าไปล้มตอนใดอีกแล้วมึง
คือคือสีมันแล้ว
ฮะ
คือสีมันก็เห็น
ล้มอีกแล้ว
ฟังเงินฉันจะมุ่งหาเขา
เอ
ลูกมันเจ็บไว้บ่
อ แข้งขานี่เด้อพี่น้องขอโทษหลายๆเออมันเป็นบาดเป็นกระตูดกระตีดเบิดเพราะว่าเวลาล้มแล้วก็มันก็จะสักไปทั่วทีปเนาะ
น่ะเท่านี้นี่ เออคำคุณเจ้าหังมีเด้อจำจะเงินเด้อใหญ่เว้ยทุกสิ่งที่ทำทุกคน
เอื้อนาเอื้อนาชื่อเพิ่นน่ะ
เออเด้ออย่าเอ้ยจำคำคุณเด้ออยู่มีแหงแค่ทุกเจ้าหังจะมีเด้อ
อืม
อืมถูกคนหนักเด็กคนเดียวเออเจ้าเด้อให้ยังบอกกูร้านเด้อเขาช่วยเด้อ
ต่อมือต่อตีนให้อีกหนึ่งอาชีพของผู้หนึ่งเนาะ
เขากันห้องฟ้าเสียได้เลยสิ
ถ้าบ่มีรถถีบเพิ่นก็จะบ่ได้มาหาเงินหาคำเพราะว่าเว้าง่ายๆพี่น้องการเฮาที่เป็นโรคอันนี้นะ
เฮ้ย หาไปยัง ไปยังไง
ก็เลยว่าอันอันนี้เฮาต่อมือต่อตีนให้เพิ่นได้พอได้ออกมาหาเงินเลี้ยง
รู้แล้วไงให้หัว บ้านเฮา
อาชีพ เลี้ยงครอบครัวเพิ่นซื้อยากินเนาะพี่น้องเพราะว่า
อืมซื้อยากินซื้อยากิน ได้เลย
คนเป็นแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่รถโดยสารเขาจะบ่อยากรับย้านเพิ่นสักอยู่ในรถ
อืม หานวดไงเอ้ยหานวดตัวคนหาเบื่อมือ
ย้านเพิ่นตก ย้านเพิ่นตกรถอิหยังนี่แหละคันรถจักรก็พ่อแม่ก็บ่ให้ขี่
รถเสียเฮ้ฮะ
ให้ขี่ได้แต่ดีแต่ว่าเรายังขี่รถถีบได้เนาะ
เออถ่ายเออก่อน แม่เจ้าซื้อรถใส่มาเย็น
ฮะโตดีใจ
เดี๋ยวซื้อวันนี้เงินเถอะ
เลเตอร์แนมมาดู
เลยเตย อันนี้เขาเว้ย
อ่ารถถีบก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้อง <laughs>
บ้าน ตาใหญ่เลยบอกเนาะตาใหญ่เลย
เอารถออกมาแล้วเนาะพี่น้องหลังจากประกอบแล้วเลยเดี๋ยวมาแน่ อ่า ป้าเพิ่นสิเฮ็ดได้บาดนี้พี่น้องมาลุ้นไปนำกัน
ไอ้พวกนี้สำคัญเจ็ดมีห้ากันนั่นจะเบาห้า
โอ้ดีใจแน่แล้วก็บ่ดีใจแน่ย่านเมื่อแหละ แม่ทะแม่ฮ้ายเพิ่นว่า
เบาห้ามีห้า
เออย่านน้าบ่าวกับแม่ฮ้ายอ่ะลองเบิ่งดู เลเตอร์ลองดูเป็นรถเจ้าแล้วบัดนี้
อยู่ด้วยครับ
เอาเตะเออขี่รถ
โง่โง่
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งรถเตอร์เพิ่นจะลองขี่เบิ่งรถเด้ออย่าแย่งแต่รถได้ มาแกะออกแล้วเพิ่นว่า อืม
แกะมันออกเป็นยังไปขี่รถรถยังใหม่
อืมแกะออกแล้วพี่น้อง
รถงาม
อ่ะลองขี่มึงดู ตาอยู่นี่อีกแล้วเอ้า เพิ่นให้พรเจ้า หนบเอาเด้อนะของเป็นของทานแก่ทานอ้าวปลดเบิ่งเลเตอร์ได้รถใหม่เฮ็ดได้บัดนี้ ยันยันรถยันเลยยันเลยเตอไปเห็นนะมันสิล้มใส่หัวแหละเอ้า อ่ะลองเบิ่งเพิ่นสิขี่รถคันใหม่ อาขี่ไปตลาดไปเอาขนมข้าวต้มให้ลูกแล้วก็เมื่อเลยเด้อ คอยส่งแต่ซำนี้ได้ เบิ่งรถเลยเด้อ อือลองรถใหม่เอาเอาเอาเบิ่งรถแน่เอาเอา <laughs> ขี่มาทางพี่สะก่อนอย่าออกคนทาง เอา โอ้ยอย่าไปใส่เขาได้อย่าแลนออกคนทาง ไปแล้วพี่น้องเลยเตอ <laughs> เอาพี่น้องสำนีกันเด้อตะกุทุกคน รถแล้วมาหาปรึกษาเขาเจ้าอยู่ในตลาดเนาะพี่น้องว่าได้ยันแม่หายปะเนี่ยหาย <laughs> แล้วเตอเจ้าสิหายเฮ็ดหยังอะ เออ แม่เจ้าบ่หายดอกข่อยบอกแล้วนี่ข่อยโทรบอกเพิ่นแล้ว
เอ้ยเจ้าก็บอกว่าดีใจ
เออ ดีใจแฮะ
บอกจะหายอ่ะบอกจะหายเอา
เศร้าบัดนี้ นั่นเดี๋ยวนะบ่าว
ให้ใจบุญเจ้าก็ว่านี่ว่าละแม่
อืม
เออ
เออแล้วเตอ
ซื้อให้แล้วดีใจ
บอกให้มาหาเขาเถอะ
เอาเศร้าบัดนี้
ว่าแม่แม่บุญส่งค่ายเอาอยู่หันเจ้าก็ได้
เออ เอา
นี่บอกเลย
เมืองนอกซื้อให้
อุกใจยันแม่หาย
ใจมาปรึกษาเฮาย่านแม่ก็ระบ่าวให้
เพิ่นบ่หายเจ้าดอก
เด่นน่ะจอด
ข่อยบอกให้แล้วข่อยบอกให้ เอฟ ซี ทางนั้นเลย
งานนี่ละเตอ
เออ
เออเนี่ยได้คนให้เพลงเราเลยครับ
ใช้เฮ้ยอันนี้
เออ มานั่งไห้บัดนี้
บอกว่า
ใจเจ้าก็ว่า
เออ
เอาคนคนที่หาเด้อวันมาก็คือคนโอ้ย
<laughs>
เอ้ย
เออ ว่าสิไห้เฮ็ดหยังเพิ่นบ่ฮ้ายดอกเพิ่นก็ดีใจนำเจ้าแหล้ว เพิ่นสิมานั่งไห้ <laughs> เออเศร้าบัดนี้ กินนี่ดีใจยังยิ้มอยู่
เมื่อละบ่ แล้วก็ตาย
ไปไปหาเอาของฝากของต้อนแล้วเมื่อเด้อ อ้อหมวกก็จนถิ่มข้างหลังบัดนี้ เออสิเมื่อก็ยังเศร้ายังโศกอยู่พี่น้องได้อาหารการกินเต็มกันเลย
เออ
อ่า
โอ้ยเราได้
<laughs> โอ้ย ผู้ซื้อให้จักสิได้บุญได้บาปบัดนี้
เออคนหมูกันใหญ่ก็จะมีความดังเด้อพอจะเห็นนั่นนี่เด้อเออเออเออ
บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะบ่เคย บ่เคยได้เอ่อสิ่งใหญ่ๆ ที่เพิ่นมีน้ำใจซื้อให้
ย่านระบาวฮะ
อันนี้หลังจากได้รถแล้วยันน่ะบ่าวหาย
ย่านระบาวฮะ
หายฮ้องกว่าเก่า
ย่านระบาวไปหาติหนี
ขอบคุณมีเด้อยายเอ้ยช่วยตื่นแห้งเด้อยินแห้งเด้อคุณจ้าเด้อหนู
ไปเมือได้แล้ว เมือได้แล้ว
ไปเมื่อมาส่งเมื่อ
อ้าว ทั้งลูบทั้งคำ อือ ลูบใส่หัวใส่หางเลยพี่น้องเอ้ยอ้าว
เออใจใจขอบคุณแห้งทุก
อา อ้าวอ้าว
เอ้ลูกหลานนี่ แห้ง
อ่า เมือเมือบัดนี้
ไปเมื่อวันนี้ เพิ่นน่ะย่านบา
ย้านบาปย้านเวรเนาะพี่น้อง
เด้อ
มีผู้ซื้อมาให้
เด้อใหญ่เอ้ยเจ้าแห้งเด้อลูกหลานของแห้งเด้อทุกแห้งทุก
อา <laughs> เอาแล้วพี่น้อง